ชูนิ้วโป้งมาเป็นกำลังใจกับพี่น้องประชาชนบนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิให้พวกเราด้วยพี่น้องที่อยู่บนนั้น พวกเรามีชีวิตชีวาพวกเรามีความจริงจังพวกเรามีความจริงใจท่องไว้เราไม่แพ้เราไม่แพ้เราไม่แพ้เพราะเราของจริงและมันคือของปลอม มันปลอมตั้งแต่หน้ามาแล้วข้างในมันก็ปลอมอีจอมปลอม สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่ดูเพจ เฟซบุ๊ก ของ Manager ออนไลน์ถ่ายทอดสดและขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนทุกคนที่ได้ถ่ายทอดสดในสถานการณ์ของวันนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขอบคุณทุกคอมเมนต์ไม่ว่าคอมเมนต์นั้นจะเป็นคอมเมนต์ที่เห็นด้วยกับเราหรือเป็นคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยกับเราไม่ว่าคุณจะใจดีกับเราหรือคุณจะด่าทอเราขอให้รู้ว่าพวกเรานั้นยืนยันหนักแน่นที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเราอยู่กับคนพวกนี้มา ยี่สิบ ปี เราผ่านเหตุ